สวัสดีครับป่าครับ เครื่องป่าก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดู อุปกรณ์ภายในกล่องนะ <coughs> เดี๋ยวจะส่งให้ช่วงตอนเช้าเลยนะ แฟนผมต้องเอารถไปทำงาน ก็จะมีในเรื่องของ กล่องอ่าซองเครื่องมือนะครับ แล้วก็ ตัว กันดีดนะครับ สายสะพาย เครื่องชาร์จแบต แล้วก็ ตัวก้านต่อ ก้านต่อตัวชุดหัวเกียร์นะครับ แล้วก็มีแฮนด์ <coughs> แล้วก็ในส่วนของแบตเตอรี่นะครับผม แล้วก็จะมีใบตัดแถมให้หนึ่งตัวนะครับ เป็นใบตัดกลม ใบตัดวงเดือนนะครับผม ก็เดี๋ยวมาบรรยายนะผมในเรื่องของ การใช้งานเครื่องแล้วกันนะครับ ขอวางด้านบนนิดนึงนะ ก็ตัวเครื่องก็ประมาณนี้ครับป่าครับ เดี๋ยวให้ดูคร่าวๆนะครับ นะ ก็เดี๋ยวมาแนะนำวิธีการใช้งานเลยนะป่าครับ ก่อนอื่นเราก็เสียบสายนะผม เสียบสาย เสียบสายชาร์จ เอ้ยไม่ใช่ เสียบสายพ่วงแบตนะผมแป๊บนึง ขอต่อ โอเคครับ เสียบเรียบร้อยแล้ว นะ ก่อนเสียบนะครับก็ให้ดูสวิตช์ให้เรียบร้อยนะ ให้ปิดลงให้เรียบร้อยนะป่าครับ เพราะตัวนี้มันจะเป็นสวิตช์ปิดเปิดนะ เผื่อมันเปิดอยู่แล้วเครื่องมันเกิดรันขึ้นมาเผื่อมีเด็กนะผม มีเด็กมีหมามีอะไรอยู่ข้างหน้านะ ใบตัดนะ จะได้ไม่เกิดอันตรายนะ ตอนนี้ก็เสียบเข้าไปเรียบร้อยนะครับ นะ เดี๋ยวในส่วนของรายละเอียดแบตเดี๋ยวผมมาแนะนำให้หลังจาก แนะนำวิธีการใช้งานก่อนนะ ทีนี้นะผมเสียบแบตเรียบร้อยแล้วนะ เปิดสวิตช์นะผม เปิดสวิตช์มันยังกดไม่ได้นะ มันยังกดไม่ได้ ให้กดสวิตช์ตัวสีแดงจนไฟสีเขียวขึ้นนะครับนะ อันนี้สามารถรันเครื่องได้ละ ทีนี้ก็จะเป็น เพิ่มความแรงขึ้นก็เป็นเกียร์สองนะผม ก็สามารถรันเครื่องได้ เครื่องมันก็จะแรงกว่าเดิมนะครับผม เวลาปิดการใช้งานนะครับ กดสวิตช์นี้ เดี๋ยวมันก็ปิดแล้วครับ สักพักหนึ่ง นะครับผม เดี๋ยวมาคุยเรื่องแบตนะครับผม เปอร์เซ็นต์แบตเขาก็จะขึ้นอยู่ตรงนี้เลยนะป่า นี่ครับ แรงดันสูงสุดอยู่ที่ สี่สิบสอง โวลต์นะ มีการวัด กระทรงกระแสนะครับผม การกินไฟนะครับผม ก็เดี๋ยวมาพูดถึงเรื่องแบตต่อเลย ตัวแบตนะครับ ผมจะทำตัว ชุด balance แยกออกมาข้างนอกให้เพื่อให้เรา ถอดนะครับผม เวลาเราไม่ได้ใช้งานนะป๋า ตัวนี้มันจะเป็นชุดเกลี่ยเกลี่ยแบตนะผม คือทำให้แบตทุกเซลล์นะครับ ทุกก้อนมีแรงดันที่ใกล้เคียงกันเท่ากันนะ โดยประมาณนั้นนะผม แล้วก็ ที่ใส่ไปให้ก็คือมันจะช่วยให้แบตมีอายุการใช้งานนานขึ้นนะผม การที่แบตจะมีอายุการใช้งานได้นานขึ้นก็อยู่ที่คนดูแลอีกนะผม อย่างแรกก็คือนะผม ควรใช้แบตนะผมแรงดันไม่ต่ำ ไม่ต่ำกว่า สามสิบ สามสิบห้า โวลต์หรือ สามสิบสี่ โวลต์นะครับ ให้ต่ำสุดอยู่ที่ สามสิบสาม โวลต์นะครับ สามารถดูตรงนี้ได้เลยครับป๋าครับ เวลาเราใช้งานไปสัก สักพักหนึ่งนะ เรามาดูที่นี่เลย นะผม แรงดันแบตนะผมอย่าให้ต่ำกว่า สามสิบ สุดเลยนะ เต็มที่เลย สามสิบสาม โวลต์ให้มันเหลือบ้างนะผมเพื่อเป็นเอาไว้กระตุ้นในการชาร์จนะผม ถ้ามันหมดเลยมันจะเสื่อมนะผม เสื่อมเร็วมากครับผม หมดสักสองรอบก็คือ อาทิตย์เดียวก็เสื่อมได้ครับ ถ้าเราใช้งาน โดยไม่ ใส่ใจมันนะ พวกแบตลิเธียมมันก็จะ มี ข้อด้อยตรงนี้นิดหนึ่งนะผม ถ้าหมดก็คือเสื่อมเลย มันจะแย่กว่าแบตพวก แบตตะกั่วกรด นะ ข้อด้อยของเขา อ่า แต่ข้อดีของเขาก็คือมันเขาปล่อยกระแสได้ดี ชาร์จเร็วนะผม ก็ประมาณนี้ครับ เวลาเราจะ ชาร์จหรือจะใช้ให้เสียบเข้าไปนะป่าครับ อันนี้ผมลอย test ให้ดูเฉยๆนะ เวลาเราจะชาร์จจะใช้นะผม ใช้เสร็จเอามาชาร์จเสียบแล้วก็เสียบสายชาร์จนะผม เสียบตัวนี้ก่อนแล้วก็เสียบสายชาร์จนะผม เวลาใช้ก็ เอาไปใช้ได้เลยครับ มันก็จะเสียบอยู่แล้ว แต่นะผมแต่ หลังเลิกใช้งานนะผมหลังเลิกใช้งานชาร์จเต็มแล้ว ชาร์จให้เต็มก่อนนะป่าครับ แล้วก็แล้วก็ค่อยเอาไปทิ้งไว้นะผม เลิกใช้งานชาร์จเต็มแล้วดึงออกนะครับผมดึงออก ถ้าไม่ดึงออก มันจะกินกระแสไปเรื่อยๆครับ แล้วมันจะหมดนะผม อาทิตย์หนึ่งก็หมดได้ครับผม ก็ประมาณนั้นนะผม อ่า ข้อดีของเขาก็คือ เขาช่วยเกลี่ยแบต ข้อเสียของเขาคือเขากินกระแสตลอดเวลานะผม ตัวนี้ผมก็เลยทำแยกออกมา ถ้าเป็นที่อื่นหรือท่านอื่นเขาก็จะแพ็คภายใน แต่พวกที่ใช้ระบบโซลาร์เซลล์อะไรต่างๆ เขาจะอยู่ภายนอกนะผม อันนั้นระบบใหญ่ แบตกระแสเขาเยอะ เขาจะไม่ค่อยมีปัญหา เท่าไหร่นะผม เพราะว่าเขาเป็นร้อยแอมป์แต่ตัวนี้มันแค่สิบสองแอมป์ นะ ก็ประมาณนี้ครับผมเวลาใช้เสียบ เวลาชาร์จเสียบ เสียบเข้าไปเลยนะผม แต่ชาร์จเต็มแล้วเลิกใช้ ไม่ได้ใช้งานเครื่องถอดออก ประมาณนี้ครับ แล้วก็สำคัญก็คือแรงดันแบตนะ ระหว่างการใช้งานก็พยายามเช็คดูนะผม เวลาพักเวลาอะไรก็เช็คดู เราก็จะรู้ว่าเราใช้ประมาณไหน หมดแบตไปกี่เปอร์เซ็นต์นะประมาณนี้ แต่อย่าให้เกิน สามสิบสาม สามสิบสาม โวลต์นะ ประมาณนี้ครับป๋าครับ เดี๋ยวผมจัดส่งให้ในช่วงเช้าๆนี่แหละ เดี๋ยวเข้าอำเภอนะผม